ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่2ของเดือนมีนาคม ซึ่งตรงกับขึ้น4ค่ำเดือน4ปีมะเส็ง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อ ของแต่ละบุคคลซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจาก เคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการที่เราออกไปในยามที่ดีก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้นตัวเราก็จะมีโชคมีลาภจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเราทั้งนั้น แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีก็เขาเรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคล ในวันนั้นเราจะหยิบจับทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นรวมถึงในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเราก็จะไม่มีโชคไม่มีลาภ เพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากสถานเคหะอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์กันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรตามคำโบราณก็ได้ชี้แนะแนวทางเพื่อให้ความสว่างไสวกับทุกท่าน วันนี้เราก็มาดูซิว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับตัวท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้านใส่เสื้อใส่ผ้าให้มีสีเหลืองติดไปบ้างจะเป็นการดีจะมีโชคมีลาภและถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ จัดว่างานของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะเริ่มเปิดกิจการในด้านของการค้าขายก็จะขายดิบขายดีจะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่เข้ามาให้การอุดหนุนท่านอย่างมากมาย ในเรื่องของการเงินวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะมีรายรับสลับกับรายจ่ายตลอดทั้งวันในวันนี้คนรักคนในครอบครัวก็ดีถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดจะมีคนแอบรักแอบมองท่านอยู่ในวันนี้ท่านสังเกตดูให้ดีในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิด อยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลท่านจะใส่เสื้อใส่ผ้า ให้มีสีขาวติดไปบ้างจะเป็นโชคเป็นลาภ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านทำงานอะไรก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆรวมถึงจะมีงานใหม่ๆเข้ามาอีก จะเป็นงานที่ดีท่านทำแล้วก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย งานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ เรียกว่ามีชื่อเสียงอีกต่างหากท่านทำแล้วก็จะไม่ติดไม่ขัดอะไรทั้งนั้น ในเรื่องของการเงินวันนี้จะติดขัดนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร ท่านก็จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ท่านจะเอ่ยปากอะไร ในช่วงวันนี้ก็จะได้ดั่งใจที่ท่านต้องการ ในเรื่องของความรักความใคร่คนที่มีคู่อยู่แล้วก็มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับท่านที่ยังเป็นโสดช่วงนี้จะมีคนเข้ามาตีสนิทมาพูดมาจาให้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเองนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคล ท่านใส่เสื้อใส่ผ้าให้มีสีเหลืองติดไปบ้างจะมีโชคมีลาภในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ในเรื่องของการงานงานของคุณทำอะไรวันนี้จะโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่คุณก็ทำได้จะเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป ในเรื่องของการเงินการทองถือว่าไม่ติดไม่ขัดอะไรท่านจะมีรายรับในช่วงของตอนเช้าๆ ไปหาตอนบ่ายๆแต่พอถึงตอนเย็นๆจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่วันนี้ต้องระวังในเรื่องของ คำพูดคำจาอาจจะพูดอะไรผิดใจกันก็เป็นไปได้ท่านระวังไว้ในช่วงของตอนเย็นๆนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านท่านใส่เสื้อใส่ผ้ามีสีเขียวติดไปบ้างท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธในวันนี้ในเรื่องของการงานช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะทำงานอะไร ในช่วงนี้จะมีคนให้การสนับสนุนท่านท่านจะลงทุนอะไรก็ถือว่าจะดีจะมีโชคมีลาภจะมีกำไรอีกเช่นเดียวกันเหมาะกับการค้าขายหรือท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ท่านตัดสินใจได้เลย การเงินการทองก็อยู่ในจุดยืนที่ดีท่านทำการค้าขายก็จะมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้ในเรื่องของความรักคนที่มีคู่อยู่แล้วระวังวันนี้จะต้องจับผิดท่านอยู่ท่านจะต้องระวังให้ดีจะพูดจะจาอะไรระวังจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวัน พฤหัสกันบ้าง ท่านใดที่เกิดท่านใดที่ตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ทำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ในเรื่องของการงานนั้นถือว่าดี งานที่ท่านทำนั้นจะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านทำท่านก็ทำได้ในเรื่องของการงานนั้นจะมีความสำเร็จอย่างสูงทำแล้วท่านจะมีชื่อมีเสียงอีกด้วย ในเรื่องของการเงินวันนี้จะมีคนเอาเงินเข้ามาคืนถ้าท่านเคยให้ใครเขาหยิบเขายืมไปเขาจะเอามาคืนท่านวันนี้ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ภายในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านมีครอบครัวอยู่แล้วก็จะมีความสุขอีกเช่นเดียวกันสำหรับคนที่ยังเป็นโสดอาจจะมีคนที่อยู่ข้างนอกมาตีสนิทให้ท่านสังเกตดูด้วยตัวของท่านเองในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานถือว่าดีเป็นงานดีมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆงานที่มั่นคงและทำแล้วท่านจะมีโชคมีลาภอีกในช่วงของวันนี้งานใหม่ๆทั้งงานเก่างานใหม่วันนี้จะมีเข้ามาหาท่านท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในวันนี้ ในเรื่องของการเงินในวันนี้ก็ขอให้ท่านตั้งอกตั้งใจขยันท่านยิ่งขยันทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาถ้าหากว่าท่านค้าขายก็จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่ในวันนี้ก็ถือว่าดีเขาก็ให้กำลังใจเราเราทำงานอะไรวันนี้เขาก็ช่วยเหลือและให้ความคิดเห็นนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลืองสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีถ้าหากว่าท่านใส่เสื้อใส่ผ้าไปเหนือไปใต้วันนี้ให้มีสีเหลืองติดไปบ้างจะมีโชคมีลาภ จะมีอำนาจอีกต่างหากในช่วงของวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลนำโชคนำลาภเข้ามาหาท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่าท่านเป็นคนขยันมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานเล็กงานใหญ่แต่ท่านก็ทำได้หมดท่านเป็นคนที่อดทนเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน งานที่ท่านทำนั้นทำไปแล้วจะมีชื่อมีเสียงมีคนนิยมยกย่องท่านอีกในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีรายรับในช่วงของตอนสายๆไปหาตอนบ่ายๆแต่พอถึงตอนเย็นท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้ให้ท่านระวังการจ่ายในช่วงนี้ในเรื่องของความรักความใคร่ถ้าหากว่าคนมีคู่ต้องระวังอาจจะมีมือที่สามเข้ามายุแยงทำให้เรานั้นต้องมีการผิดใจกันหรือทะเลาะกันอันนี้ท่านระวังไว้ให้ดีสำหรับคนที่มายุแยงคือมือที่สามสำหรับคนที่เป็นโสดในช่วงนี้จะมี เพศตรงข้ามเข้ามาพูดมาคุยมาพูดมาจาตีสนิทกับตัวของท่านในท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเองในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่านจนครบ7 วันแล้วในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี